เป็นห่วงกับหลวงปู่ ว่าหลวงปู่บริเวณเป็นสุข บัดนี้หลวงปู่สบายดี ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ได้มี ให้ลูกหลานหลวงปู่จะเป็นห่วงระหว่างเด้อ อายุเรียนเป็นสุขสร้างโลกโกขึ้นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดให้ลูกหลานและก็มุ่งมาปรารถนา หลา นอนรับไปเงินพันเด้อ นอนฝันไปเงินหมื่นเด้อ นอนซื้อไปเงินแสนเด้อ แหวนเมื่อไปแก้วมานี่โสดเด้อปากโคตรไม่บุญโลกูราอุอาอุมะบุญมา บุญขึ้นนี่มากเหลือหลาย อายุวันโน สุขังพลังอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ